โอเคครับผมก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะผมจะพาท่านผู้ชมไป เรียกว่าอะไรไปสู้กับมังกรนะครับผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือจะแพ้หรือว่าจะตายก่อนที่จะได้สู้กับมันนะครับผม อ่ะ เปิดมาก็โอ้โห ฝนตก โอเคเดี๋ยวผมจะไปที่ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมเข้าประตูไอ้ ปะท่อไปเนาะ ผมได้ทำทีนี้ผมได้ทำ ทางที่จะไปหา ประตู IDA แล้วนะครับผมก็คือ มันก็ไม่ได้ไกลมากอะ โอเค ตอนนี้ผมต้องเอาบล็อกไปด้วยใช่ผมต้องเอาบล็อกไปด้วยเอาไว้ในการต่อตัวนะ โอเค แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมต้องกลับไปเอาขวดเปล่า เป็นขวดน้ำอะที่มันเป็นขวดเปล่า ฮะ ใช่ต้องเอาขวดน้ำไปด้วย ถ้าถามว่าเอาไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปทำไมนะครับ โอเค โอ้ผมมีอันนี้อยู่นี่ว่า มีไม้ที่ผมตัดไปเยอะมากเลยอ่ะ โอเค ได้มา6ขวดก็ไม่ได้น้อยอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะ <coughs> โอเค <coughs> โอเคกลับเข้าไปในประตูเนเธอร์นะครับผมก็คือ ผมได้ทำทางไว้แล้วนะครับทางที่จะไป หา ไอ้นี่เนาะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปกันเลยนะครับผม โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือบล็อกในการต่อตัวเนาะคือบล็อกผมน่าจะเยอะอยู่แล้วแหละไม่ต้องไปเลยหรอก แล้วก็ธนูลูกธนูดาบ แล้วก็อาหารชุดเกราะพร้อมไปกันเลยดีกว่านะครับ คือเอาจริงถ้าเกิดว่าผมมียา slow falling ก็น่าจะดีนะการที่เราตกลงมาเราจะแบบตกอย่างช้าๆเนาะแต่ผมยังไม่มีผมก็เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่เป็นไรเราไปกันก่อนแล้วกัน สู้ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะครับ โอเค ทางที่ผมจะไปคือทางนี้นะผมก็คือทางเดียวกันกับกัน มันเป็นทางที่ คล้ายๆกับทางที่จะไป Nether Fortress แต่ว่า มันจะมีทางเลี้ยวอยู่นะครับผม โอเค วิ่งมาสักกี่บล็อกนะ สักประมาณ160เอ้ย120ประมาณ120ก็น่าจะถึงแล้วนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีก ตอนนี้ก็วิ่งไปก่อนนะครับผมก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอเค นี่คือทางเลี้ยวนะครับผม ทางเลี้ยวตรงนี้ก็คือ เป็นทางเลี้ยวที่จะไปหา ประตู โอ้ ทางที่จะไปประตู portal ที่มันลิงก์ไปที่ หน้าทับหน้าประตูไปเข้าดีเอ็นนะครับผม อือฮึ ก็มันก็ไม่ได้ไกลมากนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราเดินจริงๆอ่ะมันเดินหลายบล็อกนะครับผม หลายร้อยบล็อกเลยละ แต่ถ้าอยู่ใน Nether เนี่ยมันจะแบบ ลดระยะเวลาในการเดินต้องหลายบล็อกมากเลยอ่ะ อือฮึ โอเคถึงละ ไปกันเลย เราจะได้ไปสู้กับมังกรแล้ว ซึ่งเป็นซีรีส์ที่แบบ เล่นมาแล้วแบบไปสู้กับมังกรเร็วมากนะครับผมนี่น่าจะเป็นตอนที่เท่าไหร่ตอนที่8มั้ง7หรือ8ไม่รู้ อือฮึ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังวัยรุ่นจะว่าไปผมไม่ต้องเอาเตียง ไม่สิผมต้องเอาขวาน ผมต้องเอาขวานเก็บไว้เพราะว่าขวานผมไม่ได้แรงอะไร แล้วก็ shovel pickaxe fortune ด้วย เอาไปแค่นี้ เอาดาบ pickaxe ธนูแล้วก็ trident ที่ เอาไปทำไมก็ไม่รู้ไม่เป็นไร ของฟรีนะครับ <laughs> ของฟรีได้มาฟรีๆแล้วก็เอาไปเถอะนะครับ โอเค ของก็น่าจะประมาณนี้เนาะอือฮึไปใส่ไปเลย ปอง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  ปองปองปอง ปองปอง เสียงนี้อย่างเพียง มันได้ทำการ ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังครับผม พร้อมไหมพร้อมไหมไม่รู้แต่ผมก็จะ นอน คือไม่นอนดีกว่านะไปดีกว่า <coughs> save ไว้แล้วก็ไปดีกว่านะผม เครชุดเกราะของผมเป็นชุดเกราะ mending หมดทั้งตัวหรือเปล่าเป็น protection feather อันนี้เป็นการระเบิดไม่เป็นไร เตรียมตัว ไป เราจะเจอแบบไหนนะโอ้กดผิดอีก มังกรได้เกิดขึ้นแล้ว มังกรได้เกิดขึ้นแล้วทุกคน จะฆ่าได้ไหมเอ่ยวันนี้ ทำไมมันสูงจังอะ โอเค แผนการไม่มีครับผม คือผมเล่นแบบไม่มีแผนการโอเค อันดับแรกก็คือเราต้องทำการยิงไอ้ลูกไอ้นี่ก่อนเนาะ เรียกไอ้นี้มันนะปั้ง แล้วก็ส่วนของมังกรเราค่อยฆ่าที่หลังนะผมก็คือทำลายตัว เสาในการฮิวก่อนนะ โอเค โอเค ยิงไม่โดนอีก ผมยิงไม่ค่อยแม่นหรอกตรง ยิงไม่ค่อยแม่นเลยโอ้โหเสียงโคตรดัง อ่ะ โอ้โหทะเลาะกับ มาทะเลาะกับไอ Enderman ให้ตายสิ ไม่ <laughs> อะไรคือการจะมาฆ่ามังกรแต่มาทะเลาะกับ Enderman วะเนี่ย โอเค ยิงโดนไหมเนี่ย ผมยิงไม่โดนเหรอ อ่ะ ไม่บินก็จะตีอย่างเงี้ย อ่ะ นั่นแหละอีกตัวหนึ่งโอเค คือเสามันค่อนข้างจะสูงนะทุกคน โอเคโดนอีกหนึ่งโอเค เงยนะโอ้ย <laughs> Enderman ตี <laughs> โอ้ยเสียงมันก็ดังเหลือเกิน ไม่เป็นไร ลดเลือดไปก่อนนะครับผมลดเลือดลดเลือดยิงตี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 โอเค อ้าว จะตียังไงเนี่ยไอ้ที่เหลือนี่ผมจะยิงยังไงอะ โอ้ โอเค ไม่เป็นไรดาบผม sharp 5ไม่เป็นไรน่าจะตายอยู่ถ้าเกิดว่ามันแบบ โอเค เหลือตรงไหนบ้าง ตรงนี้เหลือตรงนี้ด้วย สูงชิบหายเลย โอเค โอ้โห มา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  มา มาสิไอ้ไม่ตายอีกไอ้เวรนี่ ก็ทำลายเสาฮิวไปนะผมถึงจะยิงไม่โดนก็เถอะนะ โอ้โอ้ โอ้เจ็บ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  เกือบดูเลือดอ้ายชิบหายเกือบดูเลือดเอ้ยไม่ได้ดูเลือด ไปไปวิ่ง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  โอ้โห ต้องออกหาแล้วผมต้องแบบรอรีเลือดก่อนแล้วค่อยเข้าไปใหม่ รอรีเลือดก่อน รีเลือดรีเลือดรีเลือด เมื่อกี้น่าจะปิดบัญชีได้นะไม่ปิดไม่ได้สิเพราะว่าเลือดมันยังเหลือเยอะเกินไป โอเค ผมต้องทำลายไอ้เสาฮิวอีกอันนึง ตอนนี้คือโดน Enderman ไล่ตีแล้วตอนนี้ <laughs> Enderman อย่าเพิ่งตีเราสิลูก นายนี่ทำไมต้องมาตีกับเราด้วยอ่ะโอเค เอื้อเอื้อไม่เป็นไร ชุดเกราะเราค่อนข้างที่จะโหดโอ้ย เอื้อ ไม่ เลือดน้อยเกินไป ผมว่าแล้วผมจะต้องตาย เอาใหม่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  มันแค่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ อย่าไปใส่ใจอย่าไปใส่ใจ เนาะ โอเค เลือดแม่งรีกลับมาครึ่งหลอดแล้วคิดดูแบบโคตรเร็วอ่ะ เอาจริงนะเราดักตีจุดที่มันจอดก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าผมดักตีเรื่อยๆเรื่อยๆนะจะตายอยู่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราพลาดแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เคน่าจะเข้าไปเอาชุดเกราะไม่ได้เพราะว่า <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอวะ โอเค ผมใส่ชุดเกราะก่อนละกัน มา ไม่ทำลายละตีเลยแล้วกัน ตีสดๆเลยแล้วกัน ตีเลยตีเลย จะไม่มองหน้า Enderman นะเดี๋ยวจะแบบโดน Enderman กระทืบเอา เมื่อกี้โดน Enderman ตีตายคือแบบ สวยชิบหายเลย มาหรือยัง ผมตีไอ้ได้แล้วก็แล้วผมไม่สนใจ Enderman ละ ถ้าสนใจมันเดี๋ยวแบบมันแบบฆ่าไม่ตายสักทีตัวนี้ โอเคน่าจะตาย ตายผมว่าแล้วเมื่อกี้ไม่น่าตายโง่เลย <laughs> ไม่น่าตายโง่เลย โอเค เมื่อกี้ตายโง่ไปหน่อยนะพวก <laughs> เมื่อกี้ตายโง่ไปหน่อยนะทุกคน <laughs> คือแบบไปมองหน้า Enderman ไงเอาจริง คือมันไม่ควรไปมองไง อ่ะฮะคือตอนเนี้ยกิตตันมันก็ยังเหลืออยู่ไอเนี่ย เสาฮิวอะเพราะว่าดาบเรามันแรงมากเลยอะดาบ sharpness 5เอาจริงคือเมื่อกี้ไม่ควรตายอะแต่ว่าไม่เป็นไร แต่ตายแล้วก็ช่างมัน คือผมแบบมาสู้ทีไรผมตายตลอดเลยผมไม่ยอมหรอกผมบอกเลยผมไม่ยอมผมจะกลับมาสู้ใหม่ <laughs> ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมเด็ดขาด ไม่เป็นไรถือว่าเราพลาด ที่ <laughs> ไปมองหน้า Enderman แล้วเลือดก็น้อยด้วย โอเค ตอนนี้ก็ ชนะแล้วแต่ว่าเราต้องเอา โอเค เอา ผมต้องเอาไข่กับมังกรกลับไปด้วย เอา อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเอาไข่กับมังกรกลับไปด้วย ไข่มังกร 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 อะไรก็ได้มาแล้วขอไข่มังกรหน่อยละกัน อือฮึ อ่ะ วางทองลงไปแล้วก็ขุด ปึ๊บ โอเค ได้มาแล้วไข่มังกร อือฮึ ไหนๆแล้วก็มาแล้ว ผมขอไปสำรวจไอ้นี่หน่อยแล้วกันนะผมก็คือสำรวจ ไม่เข้าตัว สำรวจไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอะ Enderman มันเยอะจริงนะเนี่ยจริง เยอะจนแบบ คือทะเลาะกับ Enderman มากกว่าทะเลาะกับ Ender Dragon มันอยู่ตรงไหนนะที่เราจะไป End City โอ้นี่ไง มันเป็นทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับผม ทางเข้ามันอยู่ตรงนี้ อ่าฮะ เจอแล้ว ไปกันเลย เผื่อแบบเราจะได้ปีกเป็นของแถมนะผม ถ้าเกิดว่าไม่เจอก็ช่างมันแล้วกัน โอเค โอ้โห เกิดมาข้างบนต้นอันนี้เลยเหรอ ถ้าเราเจอแบบเรือเหาะเงี้ยแบบ น่าจะดีนะ จะได้ไม่ต้องแบบไปหาให้ยุ่งยากด้วย คือน่าจะไม่เจอไม่เป็นไร ลองดูว่าจะ เอ้า ยังได้อยู่ ผมก็ยังไม่แบบ กากจนแบบกดอันนี้ไม่ทัน ไปกันเลย โอ้ นี่ไง เหมือนจะเจอ เหมือนผมจะเจอ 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 อ้าว เมื่อกี้มันจะเห็น นี่ไง เอ้า ถ้ามีเรือเหาะนะผมบอกเลยว่า โคตรลัคกี้อะบอกเลย น่าจะมีนะ ผมคิดว่า มีไหม มันน่าจะไม่มีนะเนี่ย โอเค ไม่น่าจะมี ไปสำรวจกันนะว่าจะมีอะไรบ้าง คือคลิปนี้อาจจะตัดได้น้อยนะ คือว่าตัดเยอะมันอาจจะสั้นมากเลยตอนนี้ <laughs> คลิปมันจบเร็วมาก ถ้าเกิดว่าไม่แบบ ถ้าเกิดว่าตัดนี้มันจะสั้นมาก อ่ะ ใช่ผม มันไม่มี <laughs> ไม่มีเรือเหาะ ไม่มีปีก โอเค ใช่ ไม่มีปีกด้วย มันไม่มีเรือเหาะ โอ้ เอ๊ะ นี่ไงล่ะ กะว่าจะไม่โดนแล้วเชียว สุดท้ายก็ต้องโดนอยู่ดี โอเคทุกคน หลังจากที่ผมเปิดดิสแทนไกลๆ ผมก็ได้เจอกับ โอ้โห <coughs> มีเรือเหาะหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะมีนะ มันเป็นไอ้นี่ใหญ่มากเลยอะ ถ้ามันมีแบบ เรือเหาะผมก็จะได้ปีกอะไรท่าแล้วเนี่ย อือฮึ นี่คือทางที่เราปา ใช่ไหม เป็นทางที่เรามาใช่ไหม ถูกหรือเปล่า มันไม่มีไอ้เนี่ย มีแค่อันนี้ที่อยู่ใกล้ๆใช่ไหม ใช่แล้ว มีแค่ โอ้ นี่ไงตัวที่เรามา ตรงนี้ โอเค ผมเจอแค่ตรงนี้อ่ะ เราจะไปสำรวจไหม เพราะว่า คือมันน่าจะไม่มีเรือเหาะ ถ้ามันมีเรือเหาะผมก็จะได้ปีก ไหนๆก็มาแล้ว ขอไปสำรวจเลยแล้วกัน วางไม่ทันอีก <laughs> โอ้ย วางไม่ทันอีก ไอชิบหาย นี่ก็เดินมาถึงแล้วนะครับผม ก็ถือว่าใหญ่นะเนี่ย จุดนี้ใหญ่นะ น่าจะมีพวกของแบบไอเทมที่มันอยู่ในกล่องอะ คิดว่านะ ถ้ามันใหญ่แบบนี้น่าจะมีแหละนะครับ เท่าที่ผมเล่นมาก็น่าจะมีนะครับผม แต่ทำไมมันไม่มีเรือเหาะ เรือเหาะไม่มี เฮ้ย ไม่มีเรือเหาะแล้วเนี่ย เสียใจอะ ดูสิไม่มีเลยอะ มันไม่มีเรือเหาะเลยนะทุกคน คือแบบ <gasps> อีไรท่าฉัน ไม่มีเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาหาในคลิป หน้าหน้าก็ได้ อุ๊ย โห น็อกแบ็กสกายเชียร์ โอเค หมดหรือยัง ก็เป็นชุดเกราะ แล้วก็ โอ้ เป็นดาบเหล็กที่เกือบจะดี ใช่ เกือบจะดี โอเค ขอเก็บของไว้ก่อนละกัน อือฮึ อ้าว ผมยังไม่เก็บวะเนี่ย มา เก็บไม่ครบ แล้วก็ใส่ลงไปในกล่อง Ender Chest Pickaxe เป็น Pickaxe ซีทัศโอเค ขุดได้เลย ไป เราไปลุยกันต่อ ไป ล่วง ว่าแล้วจะล่วง เฮ้ย โอเค โอ้ มีกล่องทั้งสองอันข้างบนนี้ มีกล่องสองอัน มีอะไรบ้างอะ มีหมวก โห ติด <laughs> ไอ้นี่ แล้วก็ โอ้ โชเวล ดี แล้วก็ทอง อ่าฮะ ถ้ามีชุด โอ้ pickaxe diamond เฮ้ย เดี๋ยวก็ดีนะ เป็น pickaxe ที่ไว้ขุดอย่างเดียว ทอง แล้วก็ diamond diamond อีก6ก้อน โอ้โห โคตรคุ้มเลย โคตรคุ้มเลย diamond 6ก้อน ขโมยกล่องไปเลยกันนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นข้างบนต่อว่ามีอะไรบ้าง น่าจะหมดแล้วยัง หมดแล้วมั้ง ใช่ หมดแล้ว อุ้ย มายุ่งกับมันดีกว่า มายุ่ง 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 เดี๋ยวมันพาเราตกตาย ไม่มีก็ไม่มี ผมกลับบ้านกันแล้วกันครับผม เดี๋ยวเดินกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับผม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการกลับไปบ้านกันนะกลับไปกันเลย ป๊าบ โอเค end screen ขึ้นแล้ว end credit ขึ้นเรียบร้อย โอ้ ก็ถือว่าเราจบการไปฆ่ามังกรได้ แต่เราก็ต้องตายไปหนึ่งชีวิตก็คือแบบ เศร้าเกิน โอเคกดข้ามไปแล้วกันนะครับผม โอเค มา กลับมาแล้วนะครับผมแต่ยังเราไม่ได้อยู่บ้านเพราะว่าเรา save เตียงนี้ไว้เนาะ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ทำการไปฆ่ามังกรได้แล้วเราก็ตายไปหนึ่งชีวิต โอเคแล้วคลิปหน้าก็ไว้แบบเจอกันใหม่เนาะเพราะว่า เหมือนคลิปนี้เราจะไปหาปีกอะไรท่าเราก็หาไม่เจอไม่เป็นไรนะครับไม่เจอก็ช่างหัวมันแล้วกันนะครับ เราก็จะได้ pickaxe กับ ที่ขุดมาเนาะเป็นที่ขุด shovel ได้มาฟรีๆนะครับ2อย่างแล้วก็เพชรอีก6เม็ด <laughs> โอเคผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย <sighs> ผมต้องกลับไปแก้มือใหม่แน่นอน